สวัสดีค่ะอิจิปุกนะอิจิปุกอยู่ภูเก็ตปกติก็เปิดร้านน้ำชงอยู่ที่ภูเก็ตที่ตัดสินใจมาทำออนไลน์ก็เพราะว่าในอดีตอิจิปุกเป็นพนักงานโรงแรมซึ่งก็ลาออกมาดูแลแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงพอแม่เสียชีวิตในช่วงโควิดพอดีซึ่งอิจิปุกก็เลยไม่ได้ไปทำการไล่เพราะว่าด้วยอายุและวัยของอิจิปุกไม่สามารถทำการนั้นได้แล้วอิจิปุกก็มาทำออนไลน์แต่ออนไลน์ที่อิจิปุกทำมันก็ไม่ตอบโจทย์นะอิจิปุกพอดีว่าเล่น TikTok Shop เล่นโซเชียลก็เลยมาเจอแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของบริษัท Eden Wonderland ซึ่งอิจิปุกคิดว่ามันตอบโจทย์มากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นครูโค้ชที่เข้ามาสอน TikTok มาทำอะไร หรือว่าจะเป็นทีมงาน หรือว่าจะเป็น CEO ก็คือวิสัยทัศน์ของเขาก็ดีแล้วอิจิปุกติดใจกับคำว่า reward ของบริษัทอะค่ะที่ว่ามันสามารถเอาไปใช้ในปั๊มน้ำมันในเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าแลกซื้อเพชรทองในสปาอะไรได้ทุกชอบข้อนี้ค่ะ ซึ่งถ้าใครที่ว่าชอบเหมือนอิจิปุกก็นะอิจิปุกก็อยากจะเชิญชวนให้มาติดตามแล้วก็พิมพ์จังหวัดนานะคะแล้วอิจิปุกจะติดต่อกลับไปจ้า